You in the middle.
คนนะวันนี้อยู่กับช่อง alekz สองห้าหกสาม ในเกม โปเกม่อนโก กันเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปล่าไชนี่เรจิสตีลกันนะครับสำหรับปลากัดที่ทุกคนขอมานะครับสองคอมเมนต์คือแบบเฮ้ยได้กำลังใจขึ้นมาเลยว่ะผมก็เลยสั่งซื้อปลากัดฮอกมูนมานั่นเองนะครับกับปลากัดกาแล็กซี่ตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะเพื่อจะเอาไว้ผสมพันธุ์นะสำหรับการเริ่มต้นครั้งแรกที่จะผสมพันธุ์กันคือปลากัดกาแล็กซี่ครับผม ก็เดี๋ยวผมจะสอนเพาะพันธุ์นะครับ เดี๋ยวมัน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 เป็นสูตรของผมนะครับผมนะ ก็ผมจะไม่เลียนแบบสูตรใครนะ อันนี้สูตรผม คือไปศึกษาค้นคว้าเองใน Google เลยนะ ตอนนี้คือผมแบบพร้อมมากแต่ของมันยังไม่ส่งนะครับ วันนี้ยังไม่ส่งนะขออภัยด้วย มันน่าจะส่งวันพรุ่งนี้นะครับผมนะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวแล้วก็ ก็ต้องขออภัยด้วยที่แบบยังไม่ได้แกะกล่องไง ก็ผมก็ใช้บัตรระยะไกลตีนะครับผมนะ ก็บัตรหนึ่งบาทนั่นเองนะครับผมนะ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยขออภัยด้วยน้องผมแม่งอยู่ข้างล่าง โอ้โห มีเสียงเด็กด้วย เออ ไม่ไหว ก็มาลุ้นกันนะครับผมนะว่าผมเนี่ย ก็ อี พี สองผมก็จะเอาไว้แกะกล่องก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวค่อยเพาะพันธุ์นะครับ พอดีว่าก็อยากจะแกะกล่องก่อนไงแบบมันจะได้ลุ้นไง ก็ตอนนี้นะครับ ชาวปลากัดก็ต้องรอก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ เดี๋ยวเราก็รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ไม่วันพรุ่งนี้ก็วันอีกวัน ไม่งั้นก็อีกสองสามวันนั่นแหละของมันจะมาส่ง ไม่งั้นก็วันพรุ่งนี้แหละนะ หวังว่านะครับ ถ้าของมันมาส่งเร็วนะ กลัวปลากัดตาย โอเคครับผมก็ ลุยยาวเลยครับ เรจิสติล เปิดมาครั้งแรกเราต้องได้ชนี่แล้วแหละ ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามของ โปเกมอนนะครับ โอเค จำได้ว่ากระเป๋าเต็มแน่นอนคือแบบเอาออกแค่อันเดียวไง ก็เมื่อวานก็ตี เรจิล็อกไปด้วย ก็ น่าจะ น่าจะเต็มแล้วแหละ ก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะ คือแบบน่าอยากจะแบบสปอยหน่อยอีกนิดนึงนะครับ พอดีว่าผมสั่งเออเขาเรียกว่าอะไรอะปลากัด เอ่อฮอปมูนนะครับผมนะ เป็นปลากัดเดเลตนะครับผมนะ เป็นปลากัดสีเดียวนะครับ ก็มาลุ้นกันว่ามันจะเป็นสีอะไรนะครับผมนะ ผมไม่อยากซื้อลายธงชาตินะครับ พอดีว่าแบบว่า มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาง่ายๆอะ พ่อแม่ซื้อให้เว้ย พ่อแม่สั่งซื้อให้ แล้วก็ซื้อใน Lazada ซะด้วย ปกติก็ซื้อตามร้านได้แต่คือแบบ คือแบบ เขาก็ ราคามันก็น่าจะแพงพอควรเลย แต่คือถ้าราคาถูกก็จะได้ปลาตัวเล็กๆนะครับผม แต่ก็ไม่น่าคุ้มแหละ ต้องเอาแบบประมาณ สี่สาม เดือนนะครับ เอาไว้เพาะพันธุ์นั่นเอง ซี พี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด นะครับ โอเค วันนี้ถ้าได้ใช้นี่นะครับ ก็คงจะดีนะครับผม โอเคครับผม ไป เดี๋ยวเราก็ไปจัดกระเป๋าก่อนนะครับผม สักครู่หนึ่ง สักครู่หนึ่ง โอ้โห ไม่ใช้นี่ครับผม ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับผม ล็อกก็น่าจะเท่านี้แหละ ตัวนี้ เคยจับไปแล้วนะครับผม อ้าว เล็กกว่านี้เหรอวะ โอเค เดี๋ยวเราก็เอาเล็กกว่านี้ก็แล้วกัน เอ้า โอ้โห จะไม่ให้ได้รุ้นเลยหรือ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ ไม่ได้ใช้นี่เว้ย ตัวไม่ดีซะด้วยนะครับผม โมเดลมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นแนวหุ่นยนต์นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ก็นี่เลย ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับชาว ชาว ชาวประกาศทุกคนนะครับ ขอบคุณที่มาติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะรอของมาส่งก่อน เดี๋ยวเราก็แกะกล่องแล้วเราก็ทับ ทับ ทับให้มันดูกันก่อนไง แบบประกาศมันยังไม่พร้อมนะครับ ที่จะมีลูกแบบเร็วๆนี้นะ คือแบบมันก็ต้องรอทับกันก่อน เออ ไม่งั้นก็ ไม่งั้นก็ต้องรอทับให้ตัวผู้กับตัวเมียมันพร้อมก่อนนะครับ ผมก็เคยบอกในคลิปเมื่อวานนั่นแหละ บอกว่าต้องให้ตัวเมียเนี่ยท้องมันจะป่องขึ้น แล้วก็ตัวผู้เนี่ยจะ ก่อวอร์ดนะครับผมนะ ก่อวอร์ดเยอะๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนั้นมันก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับผมนะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดกระทืบไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ รอของมาส่งกันเลยดีกว่านะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าของมาส่งวันพรุ่งนี้ผมก็รีวิวการแกะกล่องกันนะครับ ก็การเพาะพันธุ์ก็ค่อยเอาไว้ทีหลังนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรอชมนะครับผม เดี๋ยวแล้วก็ เดี๋ยวผมจะไปสอนเพาะพันธุ์นะครับผม อันนี้คือสูตรผมเองนะ เออไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยวไม่สปอยเยอะเกินไป ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยขออภัยด้วย เจอกันใหม่ บ๊ายบาย